รีวิวขนมใบเด็ก ๆ มันเป็นยังไงขนมใหม่อะผ่านไหม ผ่านเหรอพี่บิวตี้อ่ะ
ขันตีใครเยอะ
มันเป็นยังไงเมื่อกี้บ่เคยกิน
เหยียบระเบิดสิ
ดูเขากิน
อู้ยเร็วๆเถอะลูกพี่
โอ้เขาว่าอร่อยมันวะ
ซื้อมาอีก
เป็นไข่เขาว่าอร่อยเหรอ
เมื่อกี้สั่งเหรอ
มันหมดมาได้มันหมดเหรอ มันหมดแล้วเหรอ มันมีทั้งสาม
ไม่มันมีมันมีอีกชั้นหนึ่ง
เออ
อร่อยมากค่ะ
เคยกินเหรอ
เลยค่ะ
เอาเหรอทำไมเมื่อกี้เพิ่งเคยเห็น ฮะ
อุ้ยอร่อยอะ
แม่นบ่อุ้ยตายลงไปซื้อมาอีกแล้วเนี่ยอืมไปแล้ว เขาบอกไข่เยิ้มครับแซ่บมาก เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับเขาบอกอันนี้แซ่บครับเขารีวิว
แม่ แม่ทำไมซื้อของมาให้เยอะแท้
นี่ไข่ยงไข่เยิ้มนะครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ นี่ครับ